ใจเย็นๆเพิ่ง2สัปดาห์เองเรามองทั้งปี นะครับเพิ่ง2สัปดาห์เองใจเย็นๆนะครับจริงๆผมว่าภาพ
ยังมีกำลังใจนะยังมองดีใช่ไหมคะ
มองดี ก็ขาสั่นนิดนึงนะครับตอนพูดก็ขายก็จะสั่นๆนิดนึงอ๋อเล่นก็ยังมองดีอยู่นะครับเดี๋ยวจอมขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับก็จริงๆผมว่า ในภาพใหญ่จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยตลาดก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆปรับลงแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ตลาดก็มองแถวๆสักช่วงมีนาคมนะครับดอกเบี้ยน่าจะเริ่มปรับลงนะครับ ดอกเบี้ยปรับลงก็แน่นอนว่ามันดีกับตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ ตลาดหุ้น emerging market เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากเรื่องดอกเบี้ยที่ปรับลงนะครับเพราะว่า ค่าเงินเนี่ยอย่างน้อยมีโอกาสที่ค่าเงิน จะเริ่มเห็นสัญญาณของการแข็งค่าได้แน่นอนนะครับช่วงนี้เราอาจจะเห็นบาทขึ้นมาอ่อนนิดนึงนะครับแต่ผมก็คิดว่าในระยะถัดไปเนี่ยเดี๋ยวบาทก็คงกลับมาแข็งได้นะครับแล้วก็จะเป็นบวกต่อเรื่องของ fund flow นะครับช่วงนี้ flow อาจจะขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ year to date ประมาณ 5-6 พันล้านนะครับแต่ก็เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยคงไม่น่าจะขายหนักเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยขายไปประมาณ 200,000 ล้าน นะครับก็เงินด้วยสัญญาเงินบาทที่ดีขนาดนี้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยเขาน่าจะ happy กับประเทศไทยมากขึ้น นะครับปีแล้วเงินบาทอ่อนค่าก็ถ้าเกิดเขาจะขายก็ พอเข้าใจได้อันนี้คือประมาณการ consensus เกี่ยวกับตัว EPS นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนของไทยในภาพรวมเองเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ยัง มีมุมมองที่ดีอยู่นะครับเรายังไม่ได้เห็นการปรับประมาณการกำไรลงอย่างในนัยสำคัญนะครับก็ตั้งแต่ต้นปีเปิดมาเนี่ยนะครับทำกันประมาณ8 84 85ณวันนี้ก็ขยับขึ้นมาประมาณ8 86 87แล้วก็ยังไม่ได้เห็นการปรับลงอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด นะครับพื้นฐานเศรษฐกิจไทยวันนี้ก็แน่นอนว่าก็ค่อนข้างจะ แข็งแรงอยู่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยทุกคนก็มองตรงกันว่า เศรษฐกิจไทยถ้าไม่รวมตัว wallet เนี่ยนะครับน่าจะโตได้มา 3.2 ถ้าเกิดว่ารวม wallet เนี่ยโตได้มา 4.5 นะครับลงทุนภาคเอกชนเนี่ยก็โตได้ 3.6 ถ้าเกิดรวม wallet เนี่ยก็เกือบ 4% ด้วยกันนะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยก็เติบโตได้ทุกเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคส่งออกมูลค่าส่งออกท่องเที่ยวก็โตได้ดีขึ้นนะครับ28ขึ้นมา35ล้านคนเงินเฟ้อปีนี้ก็ on target ของแบงก์ชาติอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะทำได้ที่เลเวลประมาณ 2% นะครับดูในภาพรวมเนี่ยยังไม่ได้สัญญาอะไรที่เรียกว่า น่ากังวลเพียงแต่หุ้นไทยช่วงนี้ก็ต้องยอมรับกันนิดนึงว่าเรากำลังขาดปัจจัยใหม่ๆนะครับไม่ได้มีอะไรเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เปิดต้นปีมาบวกขึ้นมาได้ประมาณ นิดนึงดีใจกันอยู่วันเดียวแล้วหลังจากนั้นหุ้นก็เริ่มซึมต่อนะครับแต่ผมก็มองว่าเป็นเพียงแค่ระยะสั้นมากกว่าด้วยการที่เราขาดปัจจัยใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าตลาดน่าจะไปรอดูเรื่องของ ประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนประมาณวันที่31มกราคมนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าสัญญาณของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะส่งสัญญาณออกมาอย่างไร ถ้ายังเดิมดำเนินนโยบายผ่อนคลายต่อนะครับเช่นบอกว่าลดดอกเบี้ยพวกนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกก็น่าจะ happy emerging market น่าจะได้ประโยชน์ไทยก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นกันนะครับมาดูที่ valuation หุ้นไทยบ้างนะครับวันนี้ก็ ก็ต้องบอกตามตรงว่า valuation หุ้นไทยมันก็อยู่ในจุดที่มันก็ไม่แพงนะครับถ้าเกิดเราใช้ตัว earning yield gap อันนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นกราฟ earning yield gap นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ-1 standard deviation ถึงประมาณค่าเฉลี่ยนะครับก็เป็นโซนที่อ่ะก็ ถือว่าอยู่ในจุดที่มันไม่ได้แพงมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองตลาดในช่วงนี้นะครับก็คือไร้ปัจจัยใหม่ๆแต่ภาพใหญ่เนี่ยคิดว่าไม่เปลี่ยนใจยังคงชอบอยู่นะครับ